บรรยายสุภาษิตตาสอง เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแก่ ท่านญาติโยมและ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ สมุทรชแนล จะมาสาธยายหรือมาบรรยาย ไม่ใช่สาธยายมาบรรยาย ธรรม สุภาษิตคำกร พอ ให้โยมได้รู้ พอสังเขป เพื่อเตือนใจหรือเตือนสติ พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ให้อยู่ในความร่มเย็น ในความ พืชวัดปฏิบัติธรรม ต่อไป วันนี้ เป็นสุภาษิตคำกร ที่จะกล่าวที่ไว้ปะนั้น พอให้ท่าน เอฟ ซี และท่าน ญาติโยมทั้งหลายพอได้รู้ พอได้เข้าใจในเรื่อง คำ สุภาษิต สุภาษิตว่า ความทุกข์ ที่ถูกกำหนดรู้ คือปากประตูแห่งพระนิพพาน อืมเป็นสุภาษิตคนหนึ่ง สุภาษิตคนสองก็ว่า วันคืน กลืนสัตว์สิ้น ผ่านวัย นมแก่ เปรียบแปรไป ลุดหน้า เจ็บป่วยเพราะโรคภัยห้ำหั่นเสมอนา ไม่ว่าเราเจ้าข้า มอดม้วยทุกลาย อืม ทุกวันคืนนี้ เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ไม่ใช่เป็นวันนะไม่ใช่เป็นวันจะเปลี่ยนไปเป็นวันเป็นวัน เปลี่ยนไปทุกวินาที เปลี่ยนไปทุกวินาที วินาทีมันขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆร่างกายความแก่ของเราเราของเรา ก็ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีละสองสามนาทีวินาทีห้าหกวินาทีหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที เป็นหนึ่งชั่วโมง เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เราแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความแก่ของเรา แก่ผ่านวัยไปเรื่อยๆความหนุ่มความสาว นั่นก็แปรเปลี่ยนปุ๋ยแปรปรวนเปลี่ยนไปลุดหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พระพุทธองค์จึง ให้พวกเรา กำหนดรอบรู้ว่า คิดว่าพวกเรานี่ ให้คิดว่าเรานี่ จะตายวันตายพรุ่งไปเรื่อยๆให้เราปลงสังขารอนิจจังทุกขังอนัตตา ปลงว่า ให้เราคิดว่า อย่าไปคิดว่าเราจะไม่ตาย คิดว่าเราต้องตาย เราต้องตาย เราต้องตายคิดในใจไว้ในทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธองค์ท่านบอกพระองค์ท่านบอก พระองค์ท่านถาม พวกภิกษุ สาวกของพระพุทธองค์เองถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอท่านทั้งหลายกำหนดรอบรู้ ความตาย วันละเท่าไหร่ พวกภิกษุทั้งหลายนั้น บอกว่า กำหนดความตาย สองวันสามวันกำหนดครั้งหนึ่ง สองวันสามวันกำหนดกำหนดครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ท่านว่าไม่ใช่ จงนึกถึงความตายไป เลยหันมาถามอานนท์อานนท์ อานนท์เองระลึกถึงความตายวันละกี่หนกี่ครั้ง อานนท์ก็เลยบอกว่า นึกถึงความตายวันละแปดครั้ง พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตอบว่า ยังน้อยไปหน่อย อานนท์ เราควรระลึกนึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธองค์ว่า ลมหายใจเข้าออก ให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าตายหายใจออกตายหายใจเข้าตายหายใจออกตาย พระอูพระพุทธองค์ท่านตอบว่าท่านบอกว่า ไม่งั้นพวกเราจะประมาท จะเผลอตัวเอง แต่ไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไร เราจะเผลอตัวเองไปหลงเมามัวอยู่ในสิ่งแวดล้อม ให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เราต้องตาย เราต้องตายคิดถึงเอาไว้ ถ้าอย่างนั้น เราก็จะเป็นผู้เผลอ ในชีวิตของเรา เราก็จะไม่ได้กำหนดรอบรู้ในชีวิตของเรา เราจะเผลอไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามขึ้นมา ให้นึกถึงความตายเอาไว้ว่าเราต้องตาย ถ้าเราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แล้วก็เสียว่า เราไม่ควรจะตายง่าย เราไม่ตายง่ายพรุ่งนี้เราจะตายเมื่อรืนเราจะตาย ไม่ใช่ ความตายนี่มันมาทุกลมหายใจ ไม่รู้วันไหนเวลาใดวินาทีใดจะตาย เรายังไม่รู้เราไม่ได้กำหนด เพราะว่า ความตายนี่ เป็นนายของมัจจุราช เป็นมัจจุราช ผู้ยิ่งใหญ่ ที่เราขออ้อนวอนไม่ได้ เมื่อมันมาถึงวันไหนเมื่อไหร่ เราก็ จะไปวันนั้นเมื่อนั้น ให้เราคิด เอาไว้เหมือนพระพุทธองค์ว่า ทุกลมหายใจเขาออก เราต้องตาย เราต้องตาย คิดในใจไว้เสมอ เราจะไม่ได้เผลอพลั้ง ไปทำอย่างอื่นให้ มีกรรมรับกรรม อันเป็นกรรมต่อไป เราจงควรนึกว่า เราต้องทำความดี เมื่อเราจะตายไปขอให้กรรมดีติดตัวเราไปตลอด เราจะไม่ได้เผลอพลั้ง เราต้องคิดเสมอว่า เราต้องตายเราต้องตายไปอย่างนั้น นี่คือคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ที่ทำความดี ย่อมได้ที่พึ่ง ความดีนั่นคือ คิดดี พูดดีทำดี ทำบุญ ทำกุศล มีเมตตา มีกรุณา มีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ นี่ผู้ทำความดีนี่ ต้องได้ที่พึ่งอันที่ดีต่อไป ถ้าเราทำความชั่ว เราก็ได้ที่พึ่งอันเป็นความชั่ว เราทำความดีเราก็ได้ที่พึ่งเป็นอันเป็นการทำดี เป็นกรรมดีที่เราจะได้อาศัยต่อไป ในภายภาคหน้า บัณฑิตย่อม ไม่พ้นทุกข์ เพราะไม่มีฐานะ และตำแหน่ง แต่จะเป็นทุกข์ เพราะไม่มีคุณธรรม ในตนของตนเอง พวกบัณฑิต บัณฑิตนั่นก็อ้างว่าตนเองเป็นบัณฑิต อวดโอ้ปูหาว ว่าตัวเองรู้ รู้แล้วก็ไม่ไม่พ้นทุกข์รู้อยู่ในใจเฉยๆรู้แล้วก็ไม่ปฏิบัติ เพราะรู้เฉยๆคนที่มีธรรมะกับคนที่รู้ธรรมะ มันต่างกันอย่างไร ไอ้ข้อนี้ อันเป็นเนติธรรม ข้อนี้เดี๋ยวจะเอาให้เป็นคลิปต่อไปภายข้างหน้า อืม คนรู้ธรรมะกับคนมีธรรมะ มันมันแตกต่างกันอย่างไร เหมือนกันหรือไม่ อืมข้อนี้ขอฝากไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ ให้ท่านทั้งหลาย จง คิดและไตร่ตรองดูว่า ธรรมสุภาษิต คำกร ที่ อาตมาสมบูรณ์ชะแนล นำมา ให้ ความรู้แก่พวกญาติโยมทั้งหลายนี่ มันจะเป็น ดีหรือเท็จอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญและพิจารณาดู ถ้าเห็นสมควรหรือเห็นดีแล้ว ขอให้ท่าน กด ข้อความ ไว้ ที่ใต้คลิปของอาตมานี่ อาตมาจะได้ดูว่าและจะได้ ปฏิบัติประพฤติ ตามข้อสมควรที่ญาติโยม เอฟ ซี ทั้งหลาย เม่มมา ในใต้คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญและอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ อาตมาสมบูรณ์ชาแนลมั่งสวัสดี